อุ้ยลุกแล้วลุกแล้วดีใจใช่ไหมลุกแล้ว
วันจุกตุ้ยเลย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
จ๊ะเอ อหนูเสือโคร่งเองหนูอยู่พัทยานะหนูอยู่เกาะล้านมีคนมาหาหนูเยอะแยะเลยแต่หนูไม่อยากตื่น
ตื่นแล้วเหรอ อ้าวนอนดีกว่า ลองเล่าให้ฟังสิแมวมันทำไมแมวตัวนี้มันทำไมเราถึงทำอะไรไม่ได้
ปลุกไม่ตื่น
แมวตัวนี้มันทำไมแมวตัวนี้ก็คือปลุกไม่ตื่น
ถ้าสมมติเราเขย่าตัวมันอะ
เออ
วักวัก ตีพุงมันได้ไหมอยากง่ายอยากจับ จับแค่ขุดแค่นี้ได้ไหม
เด็กจะได้เข้าใจว่าเขาห้ามอะไรบ้าง เอาลองมือออกก่อนเขาจะลืมตาลองมือออก ฮัลโหล ตื่นแล้วเหรอ อ้าวนอนดีกว่า
ทำไมเธอไม่ตื่นนะเธอไม่ตื่นมาเล่นกับเราเลยเหรอ
ขี้เกียจ
แมวขี้เกียจนะตื่นมาหาเราหน่อยตื่นดีตื่นดีตื่นทำไมไม่ตื่นนะ
เสือโคร่ง
เดี๋ยวเขากินหนมไหม
จ๊ะเอ อหนูเสือโคร่งเองหนูอยู่พัทยานะหนูอยู่เกาะล้าน มีคนมาหาหนูเยอะแยะเลยแต่หนูไม่อยากตื่น
หนูขี้เกียจ กินหนมไหม
ไป